เอาเป็นว่านาง comeback ในรอบนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ ซึ่งแน็กก็มีครบเลยนะคะ ซึ่งใครที่แบบว่าผิวเข้มเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์แบรนด์นี้เนี่ยสีของเขาเข้มจริงนะคะทุกคน มีแป้งด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นเลยนะคะ ดูไว้นะคะ จะมีรอยต่างๆนะคะ นี่นะคะ การปกปิดมันจะเซ็ตปุ๊บ matte แต่ฝั่ง glow เนี่ย ทุกคนเห็นสิ่งนี้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับคลิปลองของค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตถึงคุชชั่นตัวหนึ่งที่เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะแน็กได้ทำการรีวิวนะคะ แล้วก็ใช้แล้วค่อนข้างชอบเลยนะคะ ก็ค่อนข้างใช้บ่อยนะคะ จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งนางขาดตลาดค่ะ ก็คือขายหมดไม่มีอะไรจะให้ขายแล้วนะคะ จนมาวันนี้นาง comeback ค่ะสาวกับตัวนี้เลยครับผม ชื่อว่า Fundamental Skin Aquabb Sun Serum Plus SPF ห้าสิบบวก PA บวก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 ค่ะ ก็ <laughs> ชื่อยาวมากแม่นะคะ ก็เอาเป็นว่านาง comeback ในรอบนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ ซึ่งแน็กก็มีครบเลยนะคะ แต่อาจจะถือให้ไม่ได้พร้อมกันทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่ากล่องใหญ่เนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเลือกสีไปพร้อมกันนะคะ ว่าแน็กจะใช้สีอะไรนะคะ ที่ต้องมานั่งเลือกสีใหม่เนี่ยเพราะว่าแน็กไม่แน่ใจนะ คือรุ่นที่แล้วของเขาเนี่ยมี แปด เฉดสี แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมี หก เฉดสีแน็กก็เลยไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราจะยังใช้เบอร์เดิมไหมอะไรอย่างไรนะคะ และนอกเหนือจากตัวคุชชั่นแล้วเนี่ยเรายังมีสิ่งนี้อีกค่ะ คอนซีลเลอร์ค่ะ มีครบเลยนะคะ หก เฉดสีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งใครที่แบบว่าผิวเข้มเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์แบรนด์นี้เนี่ยสีของเขาเข้มจริงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็มาเลือกสีกันอีกเช่นเดียวกันนะคะ และยังไม่พอคอนซีลเลอร์ยังไม่จบมีอีกค่ะ นี่เลย แป้ง คือนางมีครบนะคะ งานผิวก็คือมีแป้งด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาลองกันแบบ จุกๆจ้ามาอัปเดตกันเนาะว่าเออสูตรใหม่เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรอย่างไรนะคะ นี่ฮะตัวตลับของเขาก็ยังคงความสวยงามนะคะ เหมือนรอบที่แล้วเลยที่แบบเฮ้ยเราเราชอบตัวตลับแบบนี้มากนะ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วมันถือว่าแบบเป็นอะไรที่ใหม่นะคะ แล้วก็ค่อนข้าง unique เลยนะคะ เนี่ยเป็นตลับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะไม่ได้หนามากจะไม่ได้เป็นตลับแบบอ้วนๆนะทุกคน นี่แล้วก็เปิดมาด้านใน ความไฮโซอ่ะยูดูค่ะ ตลับคือตลับดูดีมากนี่ฮะตัวพับของเขานะคะ จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะ ทรงหยดน้ำน่าจะมีปลายแหลมๆให้เราใช้ในการแบบเข้าซอกเข้ามุมต่างๆนะคะ ซึบวีเบอร์หก แม่เอาดีๆเบอร์หกเข้ม เดี๋ยวขอเลือกสีแป๊บหนึ่งนะคะว่าจะใช้สีอะไรนะไว้เดี๋ยวยังไงนะคะนายจะขึ้นภาพสวอตไว้ให้เลยแล้วกันนะคะว่าทั้งหกสีเนี่ยมันประมาณไหนนะคือจะให้แน็กมาสวอตตอนนี้นะตอนนี้เลยนะอาจจะเสียเวลาไปนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ากระซิบนิดนึงว่าเราอ่ะจะไปดูหนังแล้วคือก็เฮ้ยกลัวไม่ทันนะคะเออเดี๋ยวยังไงเราจะขึ้นภาพสวอตแยกไว้ให้ละกันเนาะโอเคค่ะก็หลังจากที่แน็กได้ลองสวอตสีที่แขนดูแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้เบอร์ศูนย์ห้านะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงที่หน้าเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงคำเคลมของตัวนี้ก่อนนะว่ารุ่นใหม่ของเขาเนี่ยมันดีกว่ารุ่นเก่าอย่างไรนะคะก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าของเขาจะเป็นสูตรใหม่นะคะที่ให้การปกปิดที่เนียนยิ่งขึ้นนะคะแถมคุมมันบางเบาสบายผิวกว่าเดิมแทบไม่เลอะติดแมสนะแล้วก็ไม่เหนอะหนะนะคะมีเทคโนโลยี soft focus นะที่ช่วยเบลอรูขุมขนดูดฟิลเตอร์เพิ่ม pollution stop ปกป้องผิวจากมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เพิ่มพรีไบโอติกเสริมสร้างเกราะผิวที่แข็งแรงค่ะโอเค มาลงที่หน้ากันเลยดีกว่าขออนุญาตซูมมันเข้ามานะคะโอ้ยแล้วเนี่ยก็ลืมบอกราคาไปตรงนี้นะคะราคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ มาค่ะ ชึบ อืมชึบมาถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันเยอะไปก็นี่เกลี่ยๆตรงนี้นะ โอเค เรามาดูกัน นี่นะก็จะมี <laughs> รอยสิว <laughs> ที่ตรงนี้เนี่ยพูดเลยว่าแผลสดค่ะ เสียงมันดูแรงนะแต่จริงๆนะไม่ได้ตบแรงนะทุกคนคือมันเป็นเสียงแบบ เสียงพับที่มันเออเราใช้แรงลมในการอัดลงไปอะ อ่ะใต้ตรงใต้ตาเนาะ ใต้ตรงใต้ตาอืมตอนนี้ใจมันมาแล้วนะ อันนี้เป็นแบบที่ลงรอบเดียวนะคะโดยที่เราไม่ได้แบบบิวเพิ่มตรงไหนอะไรอย่างไรนะทุกคน งานผิวสวยมากเนี่ยดูดิ แล้วการปกปิดอะค่อนข้างดีเลยนะคะแบบดีในระดับแบบเออ cushion อะเราไม่ได้คาดหวังมันจะต้องปกปิดโอ้โหรองพื้น full coverage คือไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเราจะเหลือตรงนี้ไว้นิดๆหน่อยๆพวกรอยอะไรเงี้ยไว้ใช้คอนซีลเลอร์จัดการนะคะเพราะว่าเราก็มีคอนซีลเลอร์ที่ต้องลองด้วย ต่อไปค่ะฝั่งนี้ดูไว้นะคะจะมีรอยต่างๆนะคะ นี่นะคะการปกปิด ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะแน็กให้แบบกลางๆเลยนะคะลง cushion เสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะทุกคนนี่เลยค่ะ อือหือ ดีคือดีเลยมาต่อไปยังไงเอ่ยคอนซีลเลอร์นะคะเพราะว่าเราก็มีรอยสิวบางจุดนี่อ่านอ่านตรงนี้ละกันที่มันจะเห็นชัดนะก็คอนซีลเลอร์เดี๋ยวจะขึ้นรูป swatch แยกไว้ให้อีกเช่นเดียวกันนะคะ คิดว่าเบอร์ศูนย์สี่ละอ่ะเดี๋ยวจะลองเบอร์ศูนย์สี่นะคะตรงนี้ นี่ อ่ะอ่ะอ่ะขยับให้ใกล้ๆ หายไปเลยหายไปก่อน แล้วก็เบอร์ศูนย์สามนะใต้ตาค่ะ และมาปิดท้ายกันที่แป้งนะคะ ของเขาเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ จะมีแบบ matte แบบ glow แล้วก็แบบ เอช ดี นะจ๊ะ ก็เดี๋ยว ลองให้ครบไปเลยดิ แล้วก็ ใช้แป้งปัดเบาๆ แป้งที่เป็นแบบ glow นะทุกคนของเขาเนี่ยมันต้องมองด้วยตาเปล่าจริงๆอ่ะของเขามันจะมีความแบบ ริบระยับแบบนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะอันนี้นะเคยใช้แล้วนะคะ เมื่อประมาณแบบก็อืมนั่นแหละสองสองปีที่แล้วได้นะคะ ใช้แปรงปัดเบาๆ รุ่นสุดท้ายที่เป็นรุ่น เอช ดี นะคะ เอช ดี คือเนื้อแป้งของเขาคือขาวแบบขาวเลยอะลงไปแล้วหน้าผากฉันจะเทาไหม หุยหุยแต่เนื้อลื่นมาก นี่ เบามาก อ่ะใช้แปรงนะปัด อยากให้ทุกคนเห็นสภาพตอนนี้มากเลยเออเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนนี้คือเละเทะไม่ไหว ต้องระวังนะเนี่ยใครที่จะใช้รุ่นเนี้ย เอช ดี Smooth เนี่ย smooth จริงไหลลื่นเบาเวอร์เนี่ยทุกคนลองดูความแตกต่างนะคะ matte เนี่ยมันจะไม่เงาเท่าไหร่มันจะเซตปุ๊บ matte แต่ฝั่ง glow เนี่ยทุกคนเห็นสิ่งนี้ใช่ไหมเออเนี่ย หันแล้วมันจะอืมอืมอืมนี่แหละคืออันนี้ก็จะเป็นแป้งแบบ glow นะคะส่วนตัว smooth เอช ดี เอช ดี smooth เนี่ยฉันให้ในเรื่องของความเบามันเบามากแล้วมันก็ลื่นมากเนี่ยคือเราจับแล้วมันลื่นผิวมากเลยอะทุกคนอืมอ่ะประมาณนี้นะคะ ไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จต่อเลยละกันโอเคค่ะก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมกับการมาอยู่บนรถนะคะเนื่องจากว่ามันกระชั้นชิดมากนะคะอีกนิดนึงหนังจะเล่นแล้วนะคะก็อ่ะลุคของเราประมาณนี้เลยนะคะแล้ววันนี้เราไม่ได้ contour หน้าเลยนะเพราะรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน อืมสวยนะคะก็เดี๋ยวนี้เราจะไปดูหนังเรื่องทอเทพเจ้าสายฟ้า <laughs> ชอบมากคือเราชอบแบบภาคสามมานะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะไปดูภาคสี่กันเนาะว่ามันจะสนุกไหมอะไรอย่างไรนะคะ ตื่นเต้น ปอง ปอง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  หลังจากที่แน็กได้ดูหนังเสร็จแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตผิวหน้ากันสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เกือบสามชั่วโมงได้แล้วเนาะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีร่องรอยนะคะ ตัวคุชชั่นหลุดออกไปเป็นแบบว่าแนวแถบเดียวกับหน้ากากอนามัยของเราเลยนะคะ เหตุผลก็คืออะไร เหตุผลก็คือแน็กร้องไห้ค่ะทุกคน คือในหนังมันก็จะมีช่วงที่แบบซึ้งกินใจอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเฮ้ย emotional ร้องไห้ เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย หน้าก็ขยับนะคะ ก็กลายเป็นว่าหน้าเสียสีกับหน้ากากอนามัยค่อนข้างแบบบ่อยแล้วก็เยอะนะคะ กลายเป็นว่าตัวคุชชั่นเนี่ยมันก็มีหลุดออกไปนะคะ กับหน้ากากอนามัยของเราตามนี้เลยนะคะ จะเห็นเลยว่ามันมีช่วงแหว่งๆที่แบบเออ นั่นแหละเป็นลายหน้ากากอนามัยเลยนะทุกคน นั่นแหละอะทีนี้แน็กก็เลยแบบว่ากลับมาที่บ้านนะคะ ลองใช้นิ้วมือเกลี่ยๆดูนะ ว่ามันพอที่จะกลับมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคใช้นิ้วมือเกลี่ยก็พอที่จะยุนยวนได้อยู่นะคะ กลับมาให้มันเรียบเนียนได้อยู่นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่ากับตอนแรกที่เราลงไปนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาแล้ว หก ชั่วโมงด้วยกันนะคะทุกคน พร้อมกับการซูมเข้ามานะคะ งานผิวก็คือแบบชัดไม่ไหวนะคะอ่ะมาดูกันที่ความมันก่อนเนาะ ความมันเนี่ยให้ในระดับกลางๆแล้วกันนะคะ มันก็ดูแบบไม่ได้มันน้อยกว่าปกติ แต่ว่าก็ไม่ได้มันเมือกมากนะคะ เป็นความฉ่ำที่มันไม่ได้ดูเป็นคุชชั่นที่แบบว่ามันลอยมันกองออกมาจากหน้าเรานะคะ แล้วก็ความเนียนอะไรอย่างเงี้ย ความติดทนเนี่ยว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันก็ยังปกปิดได้โอเคดีอยู่ คือมันก็มีหลุดออกไปบ้างนะคะ เล็กน้อยนะ แต่ว่าไอ้ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ที่มันแบบว่าโดนหน้ากากอนามัยของเรานะคะ แล้วก็โดนน้ำตาเนี่ย โอ้โห อันนั้นคือหลุดจริงนะคะ แบบว่าไม่จกตาเลยนะคะ รีวิวตามจริงว่าโดนน้ำตาแล้วโดนหน้ากากอนามัยเสียสีนะคะ หลุดนะคะ มันแบบเออ มันเห็นอะว่าหลุดนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดแบบน่าเกลียดขนาดนั้นในเชิงว่าไม่สามารถเอามากลับได้อะไรเงี้ย คือเรายังสามารถที่จะใช้มือเกลี่ยๆได้อยู่นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ คือถ้าตรงไหนที่แบบโดนหน้ากากอนามัยเฉยๆนะคะ ไม่ได้โดนน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดออกไปนิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ และข้างจมูก โอเค ข้างจมูกเรา อืม บิดเยอะไม่ได้นะคะ จมูก คือมันก็ทำมาสี่เดือนแล้วแหละ แต่ว่าเราก็แบบไม่กล้าดึงเยอะ เอาเป็นว่าข้างจมูกโอเคนะคะ ไม่ตกร่องเป็นเส้นนะคะ ใต้ตาก็ไม่เป็นเส้นเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะอ่ะผลลัพธ์ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ สีดำเรียบๆแบบนี้นะคะ ซึ่งแนคิดว่าน่าจะเหมาะนะคะกับคนที่แบบว่ามีความ cool ๆมีความแบบฉันไม่ชอบความมุ้งมิ้ง ความลายเยอะ ดอกไม้ ลูกไม้สีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย ชอบความแบบ มาน้อย โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่แบบว่าอยากลองแต่งหน้าอยากแบบเฮ้ยซะหน่อย cushion หน่อย แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วตลับ cushion มันก็จะมีความแบบสีหวานสีน่ารักใช่ไหมจะหยิบขึ้นมาใช้แต่ทีมันก็จะแบบเฮ้ยรู้สึกเขินๆไหมนะบางคนเขาเขินจริงนะก็น่าจะตอบโจทย์เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้หยิบขึ้นมาแล้วมันแบบมันไม่ตะโกน แล้วก็ในส่วนการใช้งานนะคะใช้งานได้ดีเลยนะคะ นี่ก็กระจกนะคะ เป็นบานใหญ่สี่เหลี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ตัวพับของเขาเนี่ยนุ่มนะคะ มีมุมให้เข้าซอกซอนได้ดีนะ ส่วนตลับแป้งเนี่ย ตลับแป้งก็ใช้งานได้โอเคนะคะ ตัวพับของเขาเนี่ยนุ่มมากๆนะทุกคน ส่วนคอนซีลเลอร์ก็ก็เป็นแพ็กเกจแบบทั่วไปนะคะ และต่อมาเป็นในส่วนของเนื้อนะคะ เนื้อ cushion เนี่ยอันนี้พูดเลยว่าดีนะคะ บางเบาจริงเกลี่ยง่ายนะคะ ส่วนแป้งเนี่ยแน็กชอบรุ่น Glow นะคะ แล้วก็รุ่นที่เป็น HD Smooth นะ เพราะว่ารุ่น Glow เนี่ยมันให้งานผิวที่แบบเฮ้ยมันเล่นแสงสวยดีนะ ส่วน HD Smooth เนี่ยค่อนข้างเบามากแล้วก็ลื่นนะคะ ส่วนรุ่น matte เนี่ยยังเฉยๆ คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าเหมือนเรามีแป้งฝุ่นที่แบบอารมณ์ประมาณเนี้ย feel เนี้ยเยอะแล้วนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยยังไม่เตะตาเท่าไหร่ ส่วนคอนซีลเลอร์เนี่ยเนื้อของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอเซ็ตตัวไปแล้วมันจะไม่ได้มีความ matte แห้งนะคะ มันยังคงให้ความชุ่มชื้นอยู่ คือจะจับไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบเอ้ยรู้สึกเปียกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่ผิวแห้งเนี่ยน่าจะชอบตรงนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่หน้ามันเนี่ยก็ต้องเซ็ตด้วยแป้งซะหน่อยนะคะ ต่อมานะเป็นในส่วนของสีนะคะ สี cushion เนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเหลืองกว่านี้ออกเหลืองแบบเหลืองเลยนะคะ แต่ว่าพอ swatch ไปแล้วเซ็ตตัวไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีความติดส้มนะคะ ฉะนั้นใครที่แบบโอ๊ยฉันรักความเหลืองโทนเหลืองก็อาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น แต่ว่าลองดูแล้วมันก็ไม่รู้สึกว่าสีมันประหลาดอะไร มันก็ยังคงโอเคได้นะคะ เบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มพอดีกับผิวแน็กเลยนะ แล้วก็ในส่วนของสีคอนซีลเลอร์นะคะ ก็คล้ายๆกันเลยกับสี cushion นะคะ ก็จะมีความแบบติดอมส้มขึ้นมานิดหนึ่งนะ ส่วนในเรื่องของการคุมความมัน ตามตาดำตาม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  ใส่เจ้าเองเวอร์อ่ะก็คือความมันได้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ค่อนข้างไปในทางดีนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็ สองสาม ปีที่แล้ว ใครยังจำได้หรือว่าไปย้อนดูนะ จะเห็นได้ว่าความมันเนี่ยมันน้อยกว่านี้อีกนะ แต่ว่าแน็กขอเทียบกับผิวปัจจุบันละกันที่เอ่อเราก็ต้องเทียบกับความแบบเออคลิปก่อนหน้านี้แถวๆนี้ประมาณปีนี้นะคะ ว่าความมันเนี่ยมันประมาณไหน ซึ่งแน็กก็เคยขึ้นแผ่นสองมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยการที่มันได้มาประมาณนี้แน็กว่าโอเคและไม่ได้แบบดูเยอะหรือว่าดูเยอะมาอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องความติดทนอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ อันไหนที่แบบเนี่ยหน้าผากเนี่ยไม่โดนหน้ากากอนามัยคือแบบเนียนดีมากเลยนะคะซับหน้าเสร็จแล้วก็โอเคนะคะ จะมีก็แค่ ถ้าร้องไห้แล้วใส่หน้ากากอนามัยเสียสีไปมาก็คือน้องก็แบบไม่ไหวจ้า ไปเลยไปกับหน้ากากอนามัยเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยขนาดนั้น ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานแบบ everyday นะแต่งไปเรียนนะคะทาไปทำงานก็คือรอดผ่านนะคะทุกคนอ่ะก็ใครที่สนใจนะคะไปดูกันได้เลยนะคะที่ช่องทางการสั่งซื้อด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะราคานะคะคุชชั่น สี่ร้อยเก้าสิบ บาทตัวแป้ง สามร้อยเก้าสิบ บาทคอนซีลเลอร์ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิวนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะและก่อนจากกันขอไลค์กำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันได้เช่นเดิมเลยนะไม่ว่าจะแบบ request ให้ลองตัวไหนเมาส์มอยเรื่องทั่วไปเอ้ยใครดูเรื่องทองมาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บาย